สวัสดีครับผมสวัสดีกับรายการมือไม่อยากเลี้ยงโคกีฬากันนะครับผม วันนี้ คือเปิดตำราแล่ลักษณะวัวชน ช่วงนี้เข้าหนาวฝนแล้วช่วงหนาวฝนเนี่ย อ่า ลักษณะ ของควัน วัวที่ว่าจะนำไปพัฒนาเพื่อเป็นนักกีฬากัน การเลี้ยงวัวชน นี่ครับ ก่อนจะหลับจะนอน คนเราก็ต้องแวะมาแล สัตว์เลี้ยงของเรา <coughs> มาแลลูกแดง การกิน ยังกินอยู่เลยไม้กินเอ็มไม้ไม่รู้วันนี้ น้ำกินละไม้ไม่รู้ อะไรแบบนี้ มาแล้วมันต้องการอะไรเรื่อยไม้ ที่เราดูแลกัน นี่นี่ยังมันอีกรออะไรนี่อาการ นอนได้ เนี่ยยาลงไปไม้น้ำลงไปไม้ได้ปะเนี่ย นอนได้ โอ้ไปเออไอ้นี่ไปกันห่วยไปกว้าง เดี๋ยวไปกอกนู่นอะไร ไปกวางบัวเปียปานมีต้มจุ่มโปนุ่ม เนี่ย ตัวมันกินไม่ได้เป็น แต่แดงไม่ชอบกินนมแต่บนลุงชอบกินนม นี่เอากล้วยอ้อมไปกวาง จุ่มโป เนี่ย เราเป็นน้อง ใครดูแลเลย ก็พยายามยำคาดสิ่งใดเรื่องในการกินการนอน นอนนะ ก็ลูกแดงแล้วคอยตั้งใจมา เนี่ยกลางกลางคืนนะ โอเคนะครับผม ลองเบอร์เบอร์ไปยึดลูกแดงนะ นี่ตัวก็เจ็บไปแล้ว มาแล้วอ่ะ ที่เจ็บตัวมันบางที ความร้อนมันมันร้อนนะนี่เย็นนะ แล้วกำเตียวกำแล้วเนี่ย มันยังร้อนไหม มันเย็นนอนรับใบ เนี่ย มาไอ้เปียไก่ปาน เห็นไหมพอเอ็นตุ้ง ของควัก เวียนทางนู้น เวียนทางนู้น ปล่อยอ้อมก่อน ใครมีก็ได้ มันจบไหมนี่ ไง ยังไม่อันตรายที เนี่ยปานนั่นกระจอก มัมมัมเลยนะมึงนะ ชมพู คนกินได้เป็น อืม เนี่ยปานมั้ง อันนี้อาหารเริ่มกับที่เราเริ่มให้มันกิน นุ่มก่อนนุ่มให้เปียก่อน ดูนั่น ได้แล้วเปียแล้วนอนน้อง เดี๋ยว นี่กล้วยไม่ไม่กล้วยหอมดีที กินเป็นลูกเลยมึงนะ เปลือกอะไรมันกินไหม ชมพู เกี่ยวให้หมดก่อน เกี่ยวให้หมดก่อน พอเลยเห็นไหม ได้กล้วยไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยววางนะปอนปั่นอีกก๊อบมัน เคี่ยวให้ดีก่อน เนี่ย เปียกินเลยเปียกินเลย นม นะ พอแล้วนอนไป มันเปียมั้ง พอนอน นอนตะมาเตีย